อันนี้เรามาฟังเด็ก เล่าเรื่องลิง อ่ะเพลินเล่าให้ฟังหน่อยไปเจอลิงมาเป็นยังไงบ้าง อือจะหก อืออ่ะเจ็ด อ่ะเจ็ด อือจะ เออไม่เหนื่อยแล้วลูกป้าเหนื่อยแล้วเนี่ย อืม อือ เอ็งมาหาตรงนี้ดิ ยังยังยัง ยังยังอ่ะ สนุกกับลูก ป้าเหนื่อยแล้วเนี่ย สิบ ยัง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  ป้ายังป้ายังเอาใหม่หนึ่งสองสามเอา เหนื่อยป้าเหนื่อยแล้วพอก่อนนะ เอามาไปเลยไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ คึกอะไรวะเนี่ย หนึ่งสองสาม โอ้ย ป้าเมื่อยแล้วอ่ะ ป้าเมื่อยไม่เมื่อยเลยเหรอ ไม่เมื่อยเลยเหรอ ไม่เมื่อยเลยเหรอลูก เอาหนึ่งสอง หนึ่ง ยัง หนึ่ง หนึ่งสองสาม เออ เป็นไรลูกหัวเราะ อ่ะสอง อ่ะสาม สี่ ห้า หก อ่า พอลูกเลี้ยงเหนื่อย อ่ะเหนื่อยแล้วค่ะ อ่ะเหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยยังคะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม โอ้ป้าไม่ไหวแล้วอ่ะอืม อ่ะป้าไม่ไหวแล้วอ่ะ หนึ่งสองสาม เออจ้ะ โอ้ยป้าไม่ไหวแล้วลูก เฮ้ดีใจ อ่ะดีใจดูแม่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  น้องดีใจอะไรคะ อ่ะดีใจอะไรคะ
วันนี้เพลินอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนคะวันนี้ มาทำอะไรคะ
กินก็กินดีๆค่ะ
ยังไม่ได้อึแสดงว่าไม่กินแล้ว เพลินเด็กเต็มเลยนะโอ้โห โอ้โห
อ่าคุยก่อนคุยก่อนอ่ะคุยดีๆอ่ะคุยดีๆอ่ะ
ดีใจ เพลินดีใจเหรอลูก
คุยคุยดีๆคุยดีๆอ่ะ เออ คุยดีๆดิคุยดี
เป็นยังไงบ้างเพลินเล่าให้แม่ฟังสิ เป็นยัง เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ๆเยียกอย่างเดียว
เพื่อนเยอะไหมคะ เพื่อนเยอะไหมคะ เพื่อนเต็มเลยเหรอลูก
อ่ะเพื่อนร้องแล้วอ่ะเห็นไหม
เพลิน โอ้โห เต็มเลยเนาะ โอ้โห โอ้โห มีตุ๊กตาด้วย เป็นไงบ้างคะ เล่าให้แม่ฟังเอ๊ะ <laughs> เพลินมาทำอะไรคะ กลัวไหม กลัวหมอฉีดยาไหมคะ กลัวไหม เพลินกลัวหมอไหม กลัวฉีดยาไหมคะ ไม่กลัวเหรอคะ ไม่กลัวเหรอ กลัวนิดหน่อย กลัวนิดหน่อยเหรอ
โอ้ยอยากคุย
เจ็บไหมเจ็บไหมลูก
อยากคุยอยากคุยอยากคุย คุยกัน
จะเตรียมฉีดยาเนาะ มันฉีดตรงนี้นะเจ็บนะเจ็บนะ เพิ่นไม่กลัวเหรอ โอ้โหคึกคึกคึกเพิ่นไม่กลัวนะคะเพิ่นไม่กลัวเพิ่นชอบ โอ้โห เพิ่น เออ
ไปเอามาแล้วไปดิ
เพิ่นไม่กลัวเพิ่นไม่กลัว
คุยกันเร็วคุยกันเร็ว
อาจารย์เอ อาจารย์เอ เอ้ย ลมณ์ดีแหละลูก